มาดูเรื่องดีๆที่เขาบอกว่ารอกางกระเป๋าตังค์รอรับเลยเงิน หนึ่งหมื่น บาทเพราะวันพรุ่งนี้ล็อตแรกเขาแจกแล้วนะฮะคุณผู้ชมเป็นกลุ่มไหนใครจะได้นี่พามาดูหน่อยพร้อมโอนเรียบร้อย แจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทวันพรุ่งนี้นะฮะวันแรกผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ก็คือผู้พิการแล้วก็คนที่ถือบัตรสวัสดิการหรือบัตรคนจน ดูง่ายๆเลขหลักสุดท้ายของบัตรประชาชนคือเลขศูนย์ ในจำนวนนี้มีทั้งหมด หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าคนขออภัย หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ล้านคนนะฮะอ้าวต่อมาก็คือ วันรุ่งขึ้น ยี่สิบหก กันยาคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยี่สิบเจ็ด สามสิบ กันยาจะเป็นกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลขที่บัตรประชาชนตัวสุดท้ายก็จะมีตั้งแต่หลักหนึ่งจนถึงเลขเก้าตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้เขาจะมีการแบ่งทยอยโอนเงินเนี่ย สี่วันเข้าบัญชีพร้อมเพย์แล้วก็บัญชีธนาคารที่แจ้งไว้หรือ สามารถ ถอนเงินออกมาเป็นเงินสดได้นะอันนี้เขายืนยันนำไปใช้จ่ายอะไรก็ได้ไม่มีข้อยกเว้นรัฐบาลยืนยันว่าปลอดภัยลองไปฟังนะฮะคุณผู้ชมทางนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีกระทรวงคลังที่เขาบอกเลยวันพรุ่งนี้นายกอุ๊งอิ๊งจะเป็นคนกดปุ่ม โอนเงินให้ชาวบ้านด้วยตัวเองเลย
เป็นไปได้เพราะว่าถ้าคนเข้าไป สิบสี่ ล้านคนพร้อมกันก็อาจจะมี มันก็อาจจะมีการช้าบ้างอะไรบ้างก็ก็กด retry กดลองดูครับ ตัวแอปพลิเคชันไม่ได้ล่มอะไรครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยอย่างครั้งแรกก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทก็ราบรื่นนะครับ ก็เดินหน้าแน่นอนจบละนะครับ เฟสถัดไปเนี่ยเราก็เห็นสภาพแล้วนะครับ เราก็จะต้องเร่งรัดดำเนินการให้มันครบถ้วนตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป
ใครที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะได้หรือไม่ได้นะดูนะฮะเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เงินดิจิตอลนะครับ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเว็บไซต์ Gov Welfare นะฮะหรือเว็บไซต์ Gov Welfare เฉพาะคนพิการหรือแอปพลิเคชันรัฐจ่ายนี่
อืม
มี สามสี่ เว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเข้าไปตรวจสอบได้ว่าเราเนี่ยได้สิทธิ์ไหมจะได้รับเงินเข้าวันไหนนะฮะ
ในกรณีคนพิการกลุ่มเปราะบางจะโอนเข้าไปก็ถอดออกมาเป็นเงินสดก็นำไปใช้ได้โดยที่ไม่ได้มีข้อยกเว้นนะคะแต่ถามหน่อยเว็บไซต์นะกลุ่มเปราะบางไม่รู้เขาจะเข้าถึงไหมเพราะว่าเอาแค่ธนาคารธกสที่บ่อไร่จังหวัดตราดคนไปกันเต็มเลยเพราะว่าเขาโอนเข้าพร้อมเพย์ใช่ไหม
อืม โอ้โห อ่า
บางทีแบบเขาทำไม่เป็น
อ๋อ
พอบอกพร้อมเพย์ไม่รู้ด้วยซ้ำคืออะไรบางคน
มันจะเพย์ยังไง
ใช่ไปธนาคารค่ะพี่ยามตอนแรกดูแลความปลอดภัยตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่แจกบัตรคิวค่ะไม่อย่างนั้นวุ่นวายเลยค่ะคือทางธนาคารธกสที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดบอกว่าคนมาเยอะมากแล้วเขามากันแต่เช้าเนี่ยคนเฒ่าคนแก่มาไปบอกเขายายเดี๋ยวรอเงินพร้อมเพย์นะยายงงอะไรวะยายไปธนาคารดีกว่าทีนี้ธนาคารบอกว่าพื้นที่จำกัดเจ้าหน้าที่จำกัดตอนนี้จัดให้ได้แค่
โอ้โห อ๋อ ครับ
วันละร้อยคิวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวก็ทยอยทำในวันอื่นๆต่อไปพี่รปภเมื่อกี้ต้องเป็นเจ้าหน้าที่แจกบัตรคิวไปก่อนค่ะเนี่ยคนเต็มธนาคารเลยไปให้เจ้าหน้าที่ผูกพร้อมเพย์ให้
อืม อืม
โอ้โห ส่วนที่ชัยนาทคุณผู้ชม กรุงไทยสาขาเมืองชัยนาทคนมาตั้งแต่ก่อน แปดโมงครึ่งธนาคารเขาเปิดเขาก็จะมีบัตรคิวให้เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เปิดเลนพิเศษ
ครับ
เปิดเคาน์เตอร์พิเศษเลยสำหรับคนที่มาทำพร้อมเพย์โดยเฉพาะแน่นธนาคารแบบนี้ เพราะว่าก็จะมีลูกค้าท่านอื่นที่มาทำธุรกรรมอื่นๆด้วย ส่วนที่ธกสในตัวเมืองเหมือนกัน มีบางคนเนี่ยเดินทางมาสิบกว่ากิโลอ่ะมารอตั้งแต่เช้ามารอเงินหมื่น ถามว่าจะทำอะไรเป็นอย่างแรกเมื่อได้รับเงิน ชาวบ้านบอกก็ซื้อข้าวสารเข้าบ้านเลยอย่างแรก แล้วก็สิ่งของที่จำเป็นแต่อาจจะค่อยๆใช้ใช้ไม่หมด
อืม
เพราะบางอย่างต้องสำรองไว้เป็นทุนของครอบครัว
อืมแต่จริงๆก็คือมันก็ต้องไปรอรับวันพรุ่งนี้นะโอ้โหจะไปตื่นตัวตั้งแต่วันนี้เลยอะ
ใช่
อืม
แล้วชาวบ้านส่วนใหญ่ต่างจังหวัดจะจะใช้ธกสกับกรุงไทยซะเยอะด้วยนะ
ค่ะ
โอ้โหพรุ่งนี้ธนาคารตัดแตกแน่
เขาแบบทำไม่เป็นน่ะเออก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ธนาคารทำให้
เออ